พิเศษ
พิเศษสามสิบบาทเท่านั้นนะฮะ
พิเศษยังไง
ใส่เครื่องไงเครื่องทุกอย่างเลยมีลูกชิ้นมีเอ็นอ่ามีเนื้อเปื่อยมีเนื้อสดมีตับครบๆครับร้านนี้เฮ้ยร้านนี้บอกว่าต้องมาตำจริงเป็นหนึ่งร้านที่แบบ recommend ว่าแซ่บแซ่บมากๆนี่ฮะซดน้ำนะครับ
แซ่บอะแซ่บ แซ่บจริงวดีไม่ต้องปรุงเพิ่มนะปรุงเพิ่มตายแน่
อร่อย อร่อยเลยอันนี้เส้นนะฮะเส้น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 เล็กมาลุย อืม แต่หมกเนี่ยอร่อยมากหมกคือการเอาเนื้อกับตับเนี่ยลงไปก่อนแล้วก็เทน้ำราดไปนะฮะไม่ต้องลวก
อ๋อเหรออ๋อฉันนึก
มันไปทำมันมันทำให้สุกนิดเดียวคือนุ่มๆฮะ
ฉันนึกว่าฉันนึกว่าลวก น้อยๆอ๋อไม่ใช่นะ
ไม่ลวกเลย
อ๋อเข้าใจผิดมาตลอด
เข้มนะฮะในวัดมะกอกอนุสาวรีย์ชัยนะครับคือร้านนี้ฮะ
แน
ต้อยวัดมะกอกก๋วยเตี๋ยว่เรือนะครับนี่คืออีกหนึ่งร้านนะฮะที่ควรต้องมาตำจริงๆย่านอนุสาวรีย์ชัยเล่นซะโอปากเจอเลยและนี่คือเครื่องของร้านนี้นะฮะนี่นี่มีตับมีเอ็นมีลูกชิ้นมีหมูมีทุกอย่างมีแบบครบมากหมกก็มีนะฮะตามสไตล์ที่เราชอบ โอเค มาไปลุยกันครับส่วนนี้ของวดีเป็นเล็กแห้งใช่ไหมฮะเล็กแห้งต้มยำโอเค
ต้มยำนะคะ เห็นจัดจ้านมากพูดเลยเนี่ยกินน้ำตกไปแล้ว
จัดจ้านมากนี่โอ้โหโอ้โหโอ้โหน้ำตกไปละหนึ่งครับเอามามามาต้มยำ
ร้านเนี้ยแซ่บ
แซ่บโอเค
แซ่บ ดูดูนั่งมาก
โอ้โหโอ้โหไม่ไหวเลยไม่ไหวเลยแซ่บมากวันนี้แซ่บนี่ขนาดไม่ใส่พริกเพิ่มนะ
เผ็ด
แล้วทำไมกูกูกินนิ่มเลยวะเพื่อนเอาเอามาดีเร็วกินยัง
เดี๋ยวสิคุกก่อน
โอ้ดูเส้นดูเส้นดูเส้นดูความเหนียวนุ่มโอ้โห
นี่นะคะเส้นนะคะเดี๋ยววันนี้จะสาวเส้นนะคะ
โอ้โหอ่ะสาวเส้นมา
ไม่ทำไม่เป็นวันนี้
มาโอ้โหดูสาวดูสาวสาวโอ้โหโอ้โหพันยับเลยครับพันยับเลยพันละโอ้โห
เดี๋ยวก่อน
โอเค
จะลุยแล้วนะคะ
มา ลุยฮะ
อืมแห้งต้มยำคือ
ดีใช่ไหมโอเคเยี่ยมเลย
ดูจากชามนะคะ
นี่ต้อยก๋วยเตี๋ยวเรือวัดมะกอกนะฮะอนุสาวรีย์ชัยเฮ้ยมันเด็ดมากมันเด็ดเล็กตกบกตับโอ้โหตามสไตล์เรา
สมัยก่อนอบอยู่แถวนี้แต่ไม่เคยมากินเลย
ไม่เคยมากินฮะนี่นี่ขอสาวเส้นก่อนนะครับนี่เส้นเล็กครับมาฮะลุยฮะ
ตอนเด็กๆอบอยู่แถวนี้นะคะ ขึ้นลงรถเมล์แถวนี้ประจำ
ใช่ตังค์ไม่ค่อยมีขึ้นป้ายนี้ลงป้ายนี้เดินแล้วก็เดินเอาจริงได้ไม่เสียค่ารถเมล์
เดินไกลหน่อย
เดินไกลหน่อยแต่ว่าฟินแน่นอน
จะได้เอามาซื้อก๋วยเตี๋ยวเหรอ
นี่ฮะใช่นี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 ่ หมกเนื้อหมกตับของเราตามสไตล์เลย เวลานี้บอกเลยว่าเผ็ดมากลุยฮะ
เออเผ็ดนะเผ็ด
อืม
ตอนเด็กๆอมไม่ได้กินได้เยอะแยะขนาดนี้นะคะเห็นบอกว่ากินได้ไหนนะสี่ชามพอละเงินหมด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 
อืม มาก สี่อันพอละตังหมดอืม แล้วหมดลุยฮะ
โอ้ยดูอ่ะ
อืม
โตมากินประชดไปเลย
อืม นี่ทุกห้าง อืม ครบครบครบ
แห้งเขาก็อร่อยนะเมื่อกี้ชิมไปละ
อืม เข้มข้นมาก
เฮ้ยเขามีเส้นมาม่าด้วยแอบได้ยินเอ้ยเขามีเส้นบะหมี่กึ่งด้วยแอบได้ยิน
ร้านนี้คือแบบโอ้โห อืมนี่ฮะโอ้โหชิมก่อนนะครับลุยครับ อร่อยมาก
เออร้านนี้อร่อย
อร่อยเลย ร้านนี้คุณต้องมาโดนนะฮะทุกคน
ต้อยก๋วยเตี๋ยวเรือวัดมะกอกนะคะ
เฮ้ย นี่ฮะดูเครื่องครบๆมา เฮ้ยแซ่บจริงอ่ะ
แนะนำให้มาแบบ
อือลุยครับ
อย่าอย่าเที่ยงอ่ะ
อืม นี่มีเกี๊ยวกรอบด้วย
มีเกี๊ยวกรอบมีแคบหมูให้กินด้วย
อืม
โอ้โหโอ้โหเซิร์งใหญ่เซิร์งใหญ่
อืม นี่นะฮะมาฮะลุยครับ
โอ้โหโอ้โหใจเย็นๆค่ะคุณใจเย็นๆเศษตามมาอีกนะคะ
มันเลอค่ามากร้านนี้ต้องมาตำจริงๆนะครับการันตีเลย สั่งแบบไม่หยุดยั้ง หมดนี่คือสิบชามนะฮะมาครับลุยฮะ
จะบอกว่าไม่ติดหวานเลยนะร้านเนี้ยไม่ติดหวานเลยเผ็ดเปรี้ยว
อืม กลมกล่อมมากมาฮะลุยฮะ
บ้าบอที่สุด
อืม จริงๆนะ ลูกชิ้นยังอร่อยเลยอ่ะเนี่ย
เออลูกชิ้นลูกชิ้นหมูก็ดี
ลูกชิ้นดี แล้วบอกว่าใครมาร้านนี้นะขอเป็นแห้งเป็นแห้งแห้งคือโดนมากๆลองสุดๆลุยครับ
แต่แห้งเผ็ดแห้งเผ็ดกับน้ำตกอีกอะ แห้งเผ็ดมาก
อืม อืมจริงๆ เนี่ย แล้วลูกจิตอ่ะเรากินหมกชอบโชว์มันอร่อยจริงๆนี่ฮะดูความหมกดูความหมกดูความนุ่ม
โอ้โห
มา ลุยครับ
ลองมาชิมกันดูนะคะต้อยก๋วยเตี๋ยวเรือวัดมะกอกนะจ๊ะ
อืม ใช่ฮะบนอนุสาวรีย์ไทย ซอยติดโรงพยาบาลพระมงกุฎนะฮะแล้วตรงเขาซอยมามาตามทางมีร้านกล่องอยู่ข้างใน ร้านนี้สิบห้าบาทธรรมดาก็เยอะแล้วพิเศษสามสิบยิ่งเยอะกว่าสุดยอดครับโคตรเฉียบผมจะกลับมาซ้ำอีกแน่นอนร้านนี้การันตีรักมาก
เยอะจริงๆ ผมไม่รักกระดิกหัวเบาๆนะคะ